จากกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทยเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 และมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั่วประเทศไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงเสียพระราชฤทัยและทรงเสียพระทัยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและทรงห่วงใยผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเหตุแผ่นดินไหวบริเวณเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเพื่อให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่โดยสนับสนุนอาหารกล่องน้ำดื่มและจัดเต็นท์อำนวยการสำหรับรองรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวจำนวน 3 หลังซึ่งล่าสุดในวันนี้มูลนิธิได้สนับสนุนเครื่องดื่มและของใช้ที่จำเป็นเพิ่มเติมโดยมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การดูแลอย่างเต็มที่ทั้งนี้ผู้ที่มีจิตอาสาที่สนใจจะมาบริจาคสิ่งของในบริเวณพื้นที่ประสบภัยทางมูลนิธิมีความประสงค์ที่จะขอรับเป็นผ้าเย็นน้ำเกลือแร่และน้ำหวาน